โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเอาเกมเวลาตี 2ตรงนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกของแต่ละทีมในรูปแบบใหม่นะครับอตาลันตาจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลจากอังกฤษครับอตาลันตาเนี่ยล่าสุดเปิดบ้านชนะฟิโอเรนติน่าในลีกมา 3-2 นะครับกาสเปรินียังไม่มีลาเฟลโตลอยกับจาลูกัสกามาก้าในแดนหน้านะครับตัวหลักๆก็มาโก้คาเนเซคีเป็นประตูนะครับเกมรับก็อีซักฮีนมีโคลาซินักด้วยนะครับแดนกลางเนี่ยถือว่าแน่นนะครับมาริโอปาซาลิดเอดาซอนมาเทนเดรูนนะครับตัวริมเส้นก็มีซัปปาคอสตาน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในถ้วยนี้นะครับที่เหลือแนวรุกก็อเดโมล่าลุกแมนมีชาวเคเตลาเอเร่กองหน้ามาเตโอเรเตกีนะครับในขณะที่อาร์เซนอลก็เกมล่าสุดในลีกบุกชนะสเปอร์ในเกมสำคัญมา 1-0 นะครับเป็นรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะครับมิเกลอาร์เตต้ายังหมดสิทธิ์ใช้งานคาราฟิออรี่มิเกลเมริโน่น่าจะยังไม่พร้อมนะครับเช่นเดียวกับมาร์ตินโอเดกาดยังเจ็บแต่ว่าข่าวดีคือดีแคนไรท์ที่แบนในลีกก็จะลงเล่นในรายการนี้ได้นะครับคืนนี้ประตูดาบิดรายาครับแบ็คขวาเบนไวท์ทางซ้ายเป็นทิมเบอร์คู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นซาลิบากับกาเบรียลเหมือนเดิมด้านกลางเนี่ยดีแคนไรท์เล่นกับปาเตแน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าจะถอยทอสซามาเล่นหรือเปล่าเพราะว่าก็เล่นไม่ค่อยออกนะครับในวันกับสเปอร์ครับแนวรุกก็บุกโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่คายฮาเวสโดยมีกาเบรียลเชซุสกับราฮิมเซอร์ลิงก็เป็นตัวสอดแทรกเหมือนกันนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมอาร์เซนอลบุกมาเป็นต่อครับแม่จุดนี้น่าสนใจอตาลันต้าเนี่ยมาดีขึ้นในเกมล่าสุดนะครับดูแล้วเนี่ยแม่บอลสไตล์กาสเปรินีก็ดูเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับแม้ว่าอาร์เซนอลอาจจะดูหวือหวาครับแต่ว่าการบุกมาเยือนอตาลันต้าแล้วจะชนะกลับออกไปก็ไม่ง่ายครับเกมแบบนี้น่าวัดใจอตาลันต้านะครับพี่เหยียนมองว่าน่าจะมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์อตาลันต้าเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย